สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนะคะ
แต่ว่าเรื่องกินอยู่ ลูกเลี้ยงอะ
นี่นะคะเป็นแมปเอาชีวิตรอดใหม่นะคะ
เดือนเดือนก็ 30,000 ที่ฉันไม่มี นั่นแหละ
ค่ะ นี่เนาะ
ไอ้กินอยู่อะฉันไม่รู้อะไรหมดแล้ว
เดี๋ยวปรับ
ตอนเนี้ยเงินอยู่ที่ลูกประมาณ9,000เอาไว้กินอยู่เดือน
เรียบร้อยค่ะ
เท่ากับว่าแค่ 9,000
แล้วก็มาตัดไม้กันก่อนเลยเนาะ
ฉันฝากฉันเก็บไว้ที่ลูกฉันไม่ได้เก็บไว้ที่ฉัน
ตัดไม้ไปนะคะ
เครียดเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะไป
มันบอกว่า
ฆ่าวัวกันนะคะ
ทำยังไงดีวะ เออแล้วผมจะทำยังไงดีไม่ให้ไปลงทะเบียนภาษีทำยังไง
จะบอกว่าสร้างบ้านไม่สวยด้วยแหละ
ฉันมีแม่
ถ้าสร้างได้ก็อยากสร้างด้วยเห็ดนะคะ บ้านเห็ดแสนน่ารัก
เพราะหวยมันก็ไม่ได้ทุกงวดอย่างงวดเนี้ยมันจะต้องมีปัญหาใช่ไหมถ้าเจ้าไม่โอนปั๊บมันจะต้องมีปัญหาเลยนะ
โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวฆ่าวัวก่อนนะ นี่เลย นี่ค่ะ นี่
มันไม่ใช่รายได้หลักเนาะ
โอเค เราจะได้มีอาหารกินกันนะคะ
ทำไงวะ
นี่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  โอเค เรียบร้อย โอ้ มีหมูด้วยนะคะ เอาสิ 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 ต้องตีถึง3ครั้งเลยนะคะ